สำหรับกล้องนะครับที่เราจะใช้ในการสอนนะครับจะเป็นกล้องนิกอนนะครับ D5500 นะครับ จะใช้เลนนะครับ เป็นเลน 18 140 มิลนะครับ โหมดที่เราใช้ครับเราจะใช้เป็นโหมด แมนนวลนะครับ กล้องที่เราจะใช้ในการถ่ายนะครับในการเรียนวันนี้นะจะเป็นกล้องนะครับนิกอนครับ D5500 นะครับตัวนี้นะครับส่วนเลนนะครับจะเป็นเลนนะครับ ในตัวเลนจะบอกว่าเป็นตัว 18 140 มิลนะครับผมตัวนี้ค่า f จะอยู่ที่ 3.5 ถึง 5.6 นะครับ จะเป็นเลนอย่างนี้เราจะใช้ hood นะอันนี้เป็น hood เป็นตัวกรองแสงในการถ่ายรูปนะครับส่วนประกอบของกล้องนะฮะก็จะมีหลักๆเลย3ส่วนนะฮะหลักๆเลยจะเป็นส่วนตัวกล้องนะครับ ส่วนเลนนะครับแล้วก็ส่วน hood อันนี้จะเป็นส่วนประกอบเสริมนะครับ ฟังก์ชันที่เราจะใช้เป็นฟังก์ชันนะครับ manual นะครับตัวนี้นะครับเราใช้เป็น manual นะครับ หลักการในการถ่ายภาพครับผมเราก็จะตั้งค่านะครับผม ตั้งค่า speed shutter นะครับอยู่ที่1/60นะครับส่วนรูรับแสงอยู่ที่13นะครับIOS นะครับอยู่ที่500นะครับ คราวนี้เดี๋ยวครูจะถ่ายให้ดูก่อนนะครับว่าการถ่ายรูปเราจะถ่ายยังไงองค์ประกอบของภาพจะมีอยู่3ส่วนนะครับเข้าใจไหมครับคือ หัวกลางและก็ข้างล่างเข้าใจไหมครับการถ่ายภาพอยู่ที่ว่าเราต้องการองค์ประกอบของรูปจะเป็นแบบไหนวันนี้นะครับเรา เลือกพืชที่เราจะใช้นะครับเป็นแบบก็คือเป็น เอื้อง หมายนานะครับเข้าใจไหม เราจะถ่ายคือเราจะถ่ายที่ดอกของมันนะครับ ครูจะให้นักเรียนถ่ายรูปออกมาเป็น3รูปนะครับคือองศาที่1คือ ด้านบนนะครับด้านบนจะถ่ายอย่างนี้ต่อมาเป็นด้านระนาบใช่ไหมครับแล้วก็ต่อมาเป็นด้านล่างโอเคไหมครับเดี๋ยวครูจะถ่ายให้ดูก่อนนะครับ3รูปนะครับ เราจะใช้ดอกไหนดี ดอกนั้นนะครับ มุมแรกนะครับด้านบนนะครับ มุมต่อมาครับล่างระนาบนะครับ ต่อมา โอเคครับ คราวนี้ให้นักเรียนแต่ละคนนะครับมาลองใช้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับเอาคนแรกครับมา ลองเลย ก็สำหรับ การถ่ายรูปเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ในขั้นตอนการใช้ กล้องนะครับ ส่วนประกอบต่างๆของกล้อง แล้วก็ได้เรียนรู้องศาในการถ่ายภาพนะครับ โอเค มีข้อสงสัยอะไรจะถามไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะครับ ก็สำหรับการเรียนการสอนในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ